Freak.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็คือช่วงของ b-on the Go เป็นช่วงที่หวานจะพาคุณผู้ชมไปซอกแซกทำกิจกรรมที่อินเทรนด์กันค่ะ อย่างที่บอกไปในเบรกที่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ ว่าจะพาคุณผู้ชมไปห้างสรรพสินค้าที่แปลกค่ะ แปลกเพราะอะไรคะ ปกติห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็จะรวบรวมเครื่องสำอางเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามาขายใช่ไหมคะ แต่ว่าห้างนี้นะคุณผู้ชมค่ะเขาไม่มีของเหล่านี้ขายค่ะ เขารวบรวมเอาไว้แต่เครื่องสังฆภัณฑ์ค่ะ เรียกได้ว่าเราเข้าไปในห้างนี้นะคะ เราได้ของทำบุญตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ทราบนะคะว่าพิธีกรรมไหนต้องใช้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะคะ เขามีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำคุณผู้ชม ดีมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะในช่วง b-on the Go ค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องแต่งกายบุรุษมิเชลคลายออม อินเทรนด์ทันสมัยในแบบของคุณ อารมณ์ดีไปทุกวันกับเสื้อผ้าสบายๆ จากเครื่องแต่งกายสตรีเซนต์แอนดรูส์ เครื่องแต่งกายสตรีเบสิกเดอนูโวสไตล์ของเราไม่เคยมีคำว่าธรรมดา เครื่องหนังสตรี L คุณคือ L L คือคุณ
ก็นอกจากพี่น้องชาวพุทธเนี่ยไม่รู้ เรื่องพิธีทางศาสนาแล้ว การไป จัดซื้อจัดหา ของสำหรับมาทำบุญที่เรียกว่าเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ย ก็กระจัดกระจายไม่มีศูนย์รวมที่ ครบวงจรที่ทันสมัยที่สวยงามนะฮะ ความสะดวกในการเลือกซื้อไม่มี ก็ต้องไปเลือกกันตาม ร้านค้าเล็กๆทั่วไปนะครับซึ่งตรงกันข้ามกับ ห้างสรรพสินค้าของต่างชาติที่เข้ามาเปิดในเมืองไทยมันเกิดการเปรียบเทียบกัน ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะสร้าง ศูนย์รวม ของใช้ทำบุญที่ครบวงจรในรูปแบบของ ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งแรกของชาวพุทธในประเทศไทยขึ้นมา ตลอดระยะเวลา 5 ปีมาเนี่ยเราได้ทำการศึกษาวิจัยและเตรียมความพร้อม นับจากนี้ไปนอกจากสื่อสารการตลาดแล้ว เราก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้อง ชาวพุทธเราทั่วประเทศที่อยากจะมีอาชีพ ที่มั่นคง ให้ความสุขให้ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจในขณะเดียวกันก็ได้บุญได้กุศลด้วยเนี่ย เราเปิดโอกาสนับจากนี้เป็นต้นไป รับสมัครแฟรนไชส์ครับเราเปิดแฟรนไชส์ สังฆภัณฑ์เอ็กเพรสนะฮะเป็นธุรกิจบุญที่อำนวยความสะดวกให้กับ พี่น้องนะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่ ตั้งใจอยากจะมีธุรกิจที่เป็นบุญเป็นกุศลอยากจะเปิดร้านสังฆภัณฑ์ปรึกษาเราได้แล้วก็เป็นแฟรนไชส์ของเราได้ครับติดต่อได้ที่ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์เทศกาลออกพรรษานะฮะเป็นเทศกาลใหญ่เป็นบุญกฐิน กฐินเป็นบุญใหญ่มากเพราะว่าเป็นกาลทานนะครับ ใน1ปีเนี่ย มีได้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบเวลานั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น บุญใหญ่ครับและแต่ละวัดเนี่ยก็รับกฐินได้แค่ครั้งเดียว เราได้ รวบรวมนะฮะและจัดชุดกฐินตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่ถูกต้องพี่น้องชาวพุทธหลายท่าน จัดองค์กฐินไม่เป็นแล้วว่าองค์กฐินที่จะไปจัดเพื่อฉลองสมโภชกันเนี่ยจัดอย่างไร เราได้จัดเตรียมแล้วก็รวบรวม เครื่องกฐินบริวารกฐินไว้อย่างครบถ้วนนะฮะมีเจ้าหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้ ในเรื่อง จัด เครื่องกฐินไปในเทศกาลนี้ และให้คำแนะนำขั้นตอนการ ทำบุญทอดกฐินนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่ มีศรัทธาแล้วก็มีโอกาส เป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินในปีนี้ ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ มีความพร้อมที่จะน้อมรับใช้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้การทำบุญของท่านเนี่ยสมบูรณ์ถูกต้องเป็นบุญเป็นกุศลได้อย่างแท้จริงก็ขอเชิญ เลือกชมเลือกซื้อเครื่องกฐินได้ที่ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอบุญเลยนะคะ ที่จะได้มีสถานที่ในการไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของในเทศกาลบุญต่างๆ ค่ะไงฝากห้างสรรพสินค้าดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ b-fash.tv ประจำสัปดาห์นี้แล้วค่ะ จริงๆวันนี้มีอีกหลายเรื่องที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ แต่แหม 30 นาทีคงจะอัดไม่พอ ยังไงขอยกยอดไปในสัปดาห์หน้า อย่าลืมรับชมรายการของเรานะคะ เช่นเคยค่ะ สามารถรับชมรายการของเราได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือทาง C band แล้วก็ KU band ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่พลาดการรับชมไปในสัปดาห์ไหน แล้วต้องการจะรับชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ รวมถึงแนะนำติชมรายการของเรา อยากให้หวานนำเสนออะไรนะคะ รีบเขียนมาบอกหวานได้เลยค่ะ ที่ www.facebook.com/bfash ค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางใหม่นะคะสำหรับคอ YouTube ค่ะ Search เข้าไปเลยนะคะคำว่า bfash.com ค่ะ แค่นี้นะคะ เรื่องราวต่างๆ ที่เราเคยนำเสนอในรายการ ก็จะขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างจุใจเลยค่ะ เข้าไปดูกันนะคะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ จากร้านอารีอาลีนะคะ Coffee and Wine Garden ซอยอารีสัมพันธ์ 4 ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับเรานะคะ และกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบ่าย 2 โมง ทางช่อง S Channel นะคะ กับหวานและรายการ b-fash.tv รายการของผู้หญิงทันสมัยอินเทรนด์ต้องรู้ต้องดู วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hey, so much I need to say. Been lonely since the day you went away. So sad but true, for me there's only you. Been crying since the day you went away. The day you went away, the day you went away. Oh, oh, yeah. Oh, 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 did I lose my love to someone better? And does she love you like I do? I do.